ครับผู้รักษาประตู และนักกีฬาเชือกแรกนะครับ เสียงปรบมือต้อนรับคุณบุญหลายด้วยนะครับผม บุญหลายครับ ลีลาท่าเด็ดท่าเดียวที่น้องทำได้ก็คือท่านี้บุญหลาย เอ้า เยี่ยม โอ้โหหนังแน่นแบบไม่เกรงใจใคร เอ้า สุดยอดเล่นแล้วยิ้มได้ มา พร้อมยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ เรียบแพ้ทางแพ้ทางเด้า ได้เห็นท่าเด้า ของบุญหลายแล้วผู้รักษาประตูเราโอ้รับไม่ได้ เข้าเลยครับรับไม่ได้จริงนะ
หลายอย่างแนมหาคน
ผู้สายแล้วสยิวกิ้ว รับไม่ได้จริงๆอีกแล้วครับ รับไม่ได้อีกแล้วนะครับ เจอท่ายกขาหลังกันรับไม่ได้เลยฮะ โอ้ไม่ท่าเด้าก็รับไม่ได้ ท่ายกขาหลังก็รับไม่ได้
อันนี้น้ำหนู
อ่าต่อไปครับกะละมังครับ
อันนี้น้ำใครนะคุณมิกบอก
ท่าไหนครับ
น้ำใคร
ไม่มีท่ากับเขาเลยครับผม ท่ากระลืมย่องย่องนี่แหละ นะมาเลย น้องกะละมังครับกะละมังท่าไหน ท่าพระท่าตะขาบ ท่าดาบเรียบร้อยโอ้ ชนเสา พระเสาช่วย เชือกต่อไปครับ กีฬาคำแพงครับ น้องคำแพงน้องคำแพง มาคำแพงมาคำแพงมามาเฮ้ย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 สับเท้าสับเท้าสับขายิงลูกนี้ เรียบร้อยแล้วครับ รับไม่ได้อีกแล้วครับเห็นท่าสับขาหลอกรับไม่ได้ครับผม ถุงเงินครับเชือกต่อไปถุงเงินครับ ถุงเงิน
อีสตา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 อ้วนพูดพูดพูดอ้วนพูด้
โอ ย รับได้รับได
เต้นเร็วเต้นเร็วเต้นเร็ว้ โอ้ ตกใจว่ะ
มาเชือกต่อไป มาน้องแสนคำครับ แสนคำ แสนคำลูกนี้แสนคำยิงแล้ว รับได้แล้ว รับได้แล้วเรียบร้อยแสนคำ ชิปไม่เข้าผู้รักษาประตูรับได้ ยิงลูกนี้ครับลูกที่สอง อุ้ยรอบที่สองจุ๊บแจง จุ๊บแจงยิงไม่เข้าอะครับอ่ารอบแรกเข้าไปอย่างสวยงามรอบที่สองก็พลาดไป นะ
ไปอีก วันเงียว เออเอาใครจะไปเข้าห้องน้ำ ใครจะไปเข้าห้องน้ำอีกไปไหม
และชื่อต่อไปครับน้องบัวพลอย
ไปกับคุณตายใครจะไปเข้าห้องน้ำ
น้องบอพลอยครับ
ไปแล้วผู้ตายเข้าไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วบอพลอยบอพลอย หนึ่งสองสามบอพลอยนี่ท่าไหนท่าไหน
เดี๋ยวบีไปเหี่ยวน้ำพี่กินน้ำ
ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับผมสวยงามครับ เต้นหน่อยเต้นหน่อยเร็ว ไอ้หน้ามาแล้ว ยิงลูกนี้เรียบร้อย อยากเห็นกองเชียร์เต้นน่ะ ไหนโรงเรียนไหนจะเต้นหน่อย อ้าวเดี๋ยวจะจบแล้วการแสดงจบแล้วเต้นเต้นสนุกสนุกไหมลูก เร็วมาแล้วครับเสื้อสีแดงเอาแล้วครับตอนนี้ลงแล้วนะ
ไปนั่งไปนั่งไป
พี่ไลมอนมาแล้วพี่ไลมอนมาแล้ว ยิงลูกนี้ เรียบร้อย มาสนุกส่งท้ายกันหน่อยครับเด็กๆแล้ว